เอาละครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับ ท่านผู้ติดตามเข้าสู่ช่อง OZ หกศูนย์เก้า นะครับ อ่า <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ขี่ออกไปทริปไหนไกลๆนะครับ วันนี้มีเวลาว่างตอนบ่ายๆแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเส้นหลังเขื่อนแม่กวงนะครับ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะทางขึ้นวัดพระบาทตีนกเนาะ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีทางขึ้นสันเขื่อน ใช่ป่าวะ น่าจะอันนี้เลยนะครับ ใช่ป่าวะ คือคือเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องขอไปดูข้างหน้านิดนึง คือมันมีผมจำได้ว่ามันมีทางขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปถึงสันเขื่อนได้อะแต่ว่า คือตอนนั้นมาขึ้นแล้วไง แต่แต่นี่มันก็ผ่านไปเป็นปีแล้วครับ <laughs> เราก็จำไม่ได้นะ มันจะอยู่บริเวณทางอ่าฝายน้ำล้นหลังเขื่อนพอดีนะครับ น่าจะใช่ตรง น่าจะใช่จุดเมื่อกี้นะนะ เดี๋ยวน่าจะต้องยูเทิร์นรถกลับไป อ่าใช่แล้วแหละ ตรงเมื่อกี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงข้ามกับทางขึ้นวัดพอดีนะ โอ้แต่ดูไม่รู้สภาพรถมันจะขึ้นได้อยู่หรือเปล่านะ ก็จะพาขึ้นสันเขื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากด้านในเขื่อนเราวิ่งทะลุมาจนถึงท้ายเขื่อนแล้วก็เนี่ยมาถึงเรื่อยๆ แล้วก็มันจะเป็นด้านตรงข้ามกับอ่าทางขึ้นวัด ทางขึ้นวัดนะวัดอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ขอให้รถหลังเข้าไปก่อน มีรถยนต์มาอีกคันหนึ่งนะ เขาไม่ให้ขึ้นหรือเปล่าวะ กั้นไว้ไหมไม่กั้นไหม ขึ้นได้เปล่าวะเนี่ย โอ้โหเป็นร่องด้วยอ่ะ หินลอยทั้งนั้นเลยอะ แล้ว กูก็ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยนะเนี่ย โอ้โห ทำไมหินลอยมันหนักหน่วงกันอย่างนี้ อ่ะ น่าจะใช่แล้ว น่าจะเป็นทางขึ้นมันนั่นแหละ หินลอยคมๆทั้งนั้นเลยว่ะ ก็ค่อยๆไปนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมันไม่ไกลมากนะ เออใบไม้หนาว่ะ มองไม่เห็นหินด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ปะวะ โอ้ เชี่ย ได้อยู่แหละ โหหิน โอ้ย <laughs> มันจะหินมันแหลมกว่ายางอีกเนี่ย เข้าแล้วกูเอา อินเตอร์มาได้ยังไงวะ โอ้ยอย่า หินแม่งคมสัสๆเลยนะครับ เออ โอ้โห อ๋อทำได้ละ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้แหละ เออ อ่ะถึงแล้วนะครับอ่ะจุดที่เป็นฝายน้ำล้นเนาะ เออ ก็วิวดีนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าขึ้นมาถ้าเกิดเข้ามานะนั้นน่าจะเป็นถนน ถนนหลัก ถ้าเรามาจากทางในเขื่อนเขาจะขึ้นไปด้านนู้นเนี่ย ขึ้นด้านนู้นได้ด้านนี้น่าจะมาไม่ได้นะครับ อ๋อก็เนี่ยนะฮะหลังเขื่อนแม่กวงนะครับหลังเขื่อนแม่กวง